สวัสดีเด็กๆทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องใหม่กันนะคะ นั่นก็คือสระอา ใครพร้อมแล้ว ชูมือขึ้นแล้วพูดพร้อมกันว่า อา อา
นี่คือสระอา มีเสียงว่า อา จำง่ายมากเลยค่ะ ครูออกเสียงชัดๆ ช้าๆ นะ อา เด็กๆ ลองพูดตามครูนะคะ หนึ่ง สอง สาม อา สระอา สามารถอยู่คู่กับพยัญชนะได้ เช่น ก อา เป็น กา ขอ อา เป็น ขา ปอ อา เป็น ปลา เห็นไหมคะ พอสระอาไปอยู่กับพยัญชนะ ก็กลายเป็นคำที่มีความหมาย
เด็กๆ มาลองเล่นเกมกันค่ะ ครูจะโชว์ภาพ แล้วให้หนูๆ ตอบว่ามีสระอาหรือไม่ ถ้าคำไหนมีสระอา ให้ตะโกนว่า ใช่ ถ้าไม่มี ให้ตะโกนว่า ไม่ใช่ รูปปลา กับคำว่าปลา ตอบว่า ใช่ รูปโต๊ะ กับคำว่าโต๊ะ ตอบว่า ไม่ใช่ รูปกา กับคำว่ากา ตอบว่า ใช่ รูปหมี กับคำว่าหมี ตอบว่า ไม่ใช่ เก่งมากเลยค่ะ ทุกคนเก่งจริงๆ
สระอา ทำให้คำต่างๆ สนุกและมีความหมาย เช่น กา ถา ปลา เก่งมากค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องสระอากันแล้ว เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านคำที่มีสระอาให้บ่อยๆ แล้วเราจะเก่งขึ้นแน่นอนค่ะ